สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเดินเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดนครปฐม เราเดินไปดูกัน
นี่ด้วย มีลูกชิ้นหมู ไก่ นกกระทา
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปไหว้พระใหญ่กันครับเพื่อนๆ ไปกัน ด้านข้างก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับ ที่ยืนถือบาตรอยู่ ใครอยากทำบุญก็ทำบุญได้เลยครับ ภายในวัดก็มีหลายสถานที่นะครับ ที่ให้เราไปสักการะบูชา แต่วันนี้เรามาไหว้พระใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ปากกว้างสามเมตร ห้ามตี ใครที่ขับรถผ่านมาบริเวณแถวนี้ก็ลองแวะเข้ามาสักการะดูนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ